เก็บตกบ่ มันสิตั๋วเจ้าของลงไปเล่นน้ำขี้ตมซื่อๆนะวะ อยู่อยู่บ่ โอ้ โอ้ ตัวใหญ่อยู่น่ะ โอ้ บ่แม่นเบิดแล้ว ยังอยู่เนาะ แสดงว่าหากออกมาจากขี้ตมเนี่ยหั่น
พี่เด้ มาพี่เด้ มองใบบัวพี่ เด้ มองใบบัวนี่ นี่
นี่ใบบัวข้างๆนะ
เออ ตะหนาละแน่น
เออ สามมึงดูหั่น โอ้ย แล้วแล้วบาดนี่ ลงฮอยตีนแล้วบาดนี่
โอ้ ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่อยู่ มันออกจากโอ่งเฮาบ่
ละละ ได้ยังละ
โอ้ คือแม่นนะวะ <laughs> ถืกพอดีวะ
บ่แม่นตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้บ่แม่น
คนละตัวมันบ่ เออ ตัวออก มันออกมาบางนึงมันใหญ่อยู่เด้ อันตัวที่เฮาว่ามันออกจากอันนี้ละ ตัวนั้นน่ะ โอ้ คนละตัว
คนละตัว
โยนขึ้นมา โยนขึ้นมา โยนทำ โยนทำเองนะ
คนหักเอาของ
บ่หัก
โอ้ ตัว
ฮะ โอ้ย ตัวใหญ่อยู่ พอได้แก่อยู่
นี่ตัวนึงบ่เนี่ย น้องมันนี่
เออ มันออกมาจากขี้ตมน่ะ
ปลามันบ่เบิดง่ายได้ เออ มันต้องถือว่า
โอ้ย โอ้ย
ตัวนี้เด้
เออ มันมีตัวใหญ่อยู่บางนึงนั่น บ่แม่นลงฮอยหรอบ่เท แฮงสักแฮงถืกไปเลยบ่ อยู่บ่ล่ะ
เสียงไง เสียงอะไร
แหม มันออกจากไอ้นี่ มันออกจากขี้ตม เออ ปลาเข็งยังมีอยู่
ปกติเขาไปสูบน้ำมันห้องน้ำมันนั้นเขาปะไว้มือใหม่มาใส่ก็ได้อีก
ไม่ มันลงฮอยหรอบ่เท
อ๋อ เดี๋ยวหน่อย
พี่ เอาว่ามันมาพี้แล้วพี่
เด้อแมวเด้อ
พี่ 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 มันบุยบุยอยู่พี่ พี่ พี่ บุยบุยอยู่หม่องกอบัวพี่ ขวามือพี่ เออ เออ นี่หั่นละ หั่นละ หั่นละ ต้นนั้นน่ะ เออ อยู่หั่นละ อ้าว ไปไสล่ะ ปลาเข็ง ปลาเข็งมั้งน่ะ ปลาเข็งบ่ เออ จักไปไสบาดนี่ มันลงฮอย บ่แม่น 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 โตมันออกไปบางนึงมันใหญ่อยู่
ยังมีตัวใหญ่อยู่
แต่ว่าถ้าอยู่หั่นสิแม่นปลาเข็งสิเหลือหลายบาดนี่ มีแต่ปลาเข็ง
จริงยังอยู่ จะได้เป็นโลก
ไม่ว่าเดี๋ยวนี้
เออ ยืนมา มายืนเบิ่ง ก็พากันมายืนเบิ่งแล้วว่า
ยืนเบิ่งมันบ่ติง
เออ บ่ บางทีเห็นมัน มันขึ้นเพิ่นว่า
มาย่างยืนเบิ่งอยู่ คือบ่มีหยังเพิ่นว่า ว่าอยู่มื้อเช้านี่ อันนี้
เออ ในตีนน่ะนะ เนี่ย ข้างหลังพี่ เฮ้ย มาข้างหลังพี่ เออ มาข้างหลังเนี่ย ข้างหลังอยู่เลาะขาน่ะ
ไว้ให้เดี๋ยวนี้
โอ้ย มันปลาในน้ำให้เนาะ โอ้ย จักไปอยู่ไสแล้วบาดนี่ <laughs> เออ แล้วว่าสักถึงมันละเด้ มันลงฮอยแล้วนี่นะ มันลงฮอย มันลงฮอยตีนน่ะ เด้ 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 เออ แม่นบ่ล่ะ
มีตัวใหม่อีก
ตัวใหม่บ่หรือตัวนั้น อาจสิเป็นตัวบางนึงนี่แหละ เออ ตัวนี้ละ แม่นบ่ ตัวนี้นะเนาะ
แม่นบ่วะ
นั่น ยังบ่แม่น
บ่แม่นนะ
บ่แม่นนะ ตัวที่มันออกอยู่นี่มันตัวใหญ่กว่านี้เลยนะ
เออ
ก็ยังมีอยู่ หมายความว่ามันยังมีอีกขนาดตัว เพราะว่าปลาในน้ำคือเฮาว่านี่แหละ
เออมันอยู่ในน้ำมันก็จะไปเรื่อยของมันเนี่ย
มันหมุนดูนออกไป แล้วว่าแห้งคักอีหลีมันบ่เบิดเด้อ
ฮัก ฮักก็ว่าแม่นมันเบิดเออแต่แห้งคักอีหลีก็บ่เบิด
อยู่ในขี้ตุ่มขี้ตุ่มยังเปียกๆนะมันยังอยู่ได้เด้
แม่นมันอยู่ในขี้ตม
ขี้ตุ่มซ้ำนี่มันอยู่ได้เด้นี่
<laughs> จะไปใส่แล้วบาดเนี่ย มันลงห้อยตีน เอากวนมันมันก็หัวซักอยู่นั่นแหละ บ่มีดอกถ้าอยู่หามันลงแล้ว
เทื่อก็เหลือเสือแต่หัวก็มอมอยู่ในหลุม